บริษัทบางกอกเฮลท์แคร์แมเนจเมนต์นะคะ สืบเนื่องจากคลิปคราวที่แล้วนะคะ เราได้รับการบอกบุญนะคะ จากท่านพระอาจารย์มหาสมปองนะคะ เรื่องการป่วยอาพาธของพระอาจารย์กมลนะคะ ที่ยังป่วยอาพาธอยู่ที่วัดแล้วก็ยังมีคุณแม่ของพระอาจารย์มหาสมปองนะคะ ที่นอนป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านนะคะ ทางบริษัทบางกอกเฮลท์แคร์แมเนจเมนต์จึงขออนุญาตนะคะ เข้ามาจัดเตียงนะคะ จัดสถานที่นะคะ ให้เหมาะสมกับผู้ป่วยนะคะ และด้วยความที่ BHM ของเรานะคะ ที่มีประสบการณ์และมีความพร้อมครบวงจร ในเรื่องของการจัด solution สำหรับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เพื่อให้ความสะดวกสบายที่สุดสำหรับผู้ดูแล แล้วก็ผู้ป่วยเองนะคะ ทางเราก็จะมีอุปกรณ์นี้เลยค่ะ overbed นะคะ อ่า แล้วก็จะมีเตียงที่นอนนะคะ รวมไปถึง อ่า เซตพิกุลนะคะ เซตนี้เลย BHM นะคะ ไม่ได้ดูแค่อุปกรณ์นะคะ แล้วก็เรานะคะดูทุกอย่างนะคะ ให้ครบครันนะคะสำหรับผู้ป่วยแล้วก็ผู้ดูแลนะคะ พอเราทราบอาการของผู้ป่วยนะคะ เราก็จะเลือกสรรอุปกรณ์นะคะ ให้เหมาะสมกับผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นเตียงนะคะ หรือว่าที่นอนนะคะ การแผลกดทับนะคะ รวมไปถึงผ้าปูที่นอนนะคะ แล้วก็ผ้าปูเตียง ผ้าขวางเตียงนั่นเองนะคะ ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะนะคะสำหรับผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุ BHM เราพร้อมดูแลทุกบ้านที่มีผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุ เพราะเราคือพยาบาลของครอบครัวคุณ